ครับ
นี่มีเหรียญครูบาศรีวิชัยมาขายครับพี่ ทองแดงก็ไหลทองสวยวิทย์
โอ้กระไหลทอง ทองแดงกระไหลทอง
ครับพี่
โอ้ยฟอร์มนี้ก็ถือว่าหายากนะผมก็ได้เจอหลายเหรียญอยู่นะอันนี้สร้างกี่เหรียญพอรู้ป่ะ
ได้ยาก ย่อเออไม่รู้นะได้เขาเขาเขามีสร้างหลายหลังอ่ะแต่ก็ก็
อันนี้บล็อกหน้าแก่ใช่ไหม
เยอะอยู่เหมือนกัน
อีกหลังหนึ่งอาจจะแพงหลังหลังอะไรเขาเรียกอะไรอันนี้เป็นหลังพระธาตุ
ได้ หลังยัน
หลังยันจะแพงนะหลังนั้นนะ
อันนี้หลังหลังพระธาตุดอยสุเทพ
สองสี่เจ็ดแปด
ประมาณนั้นครับพี่
อย่างนี้เปิดไปเท่าไหร่กันเนี่ย
อันนี้เอาสามหมื่นห้าครับพี่
สามหมื่นห้าเลยเหรอ
ครับ
ลดได้เยอะไหม
เอาลดได้ครับพี่
โอ้แต่พระก็ยังโอเคนะน่ารักดี
ครับ
ก็ถือว่าสวยแหละถ้าเจออย่างเงี้ย
ครับ
มิดหลัง เอาเป็นว่า
โอเค
ลดหน่อยเน็ตได้หน่อยดิ
เน็ตเหรอ อยากจะได้สามหมื่นห้าจริงๆอ่ะพี่พระสวยครับพี่
อยากได้สามหมื่นห้าเลยเหรอ โอ้ว่าสวยสามหมื่นห้ามันตึงนะดิยันแอร์ขายใครชั่วโมงนี้มันไม่ได้นะซื้อไปนี่ไม่เก็บเหมือนกัน
อืม อืมเข้าใจพี่ช่วงนี้
ผมต้องไปแต่งตัวอีกนะ
อ่าอ่าครับ
เออผมไปแต่งตัวอีกนะ
อืม
เอาเป็นว่าสองหมื่นห้าแล้วกันจบให้แล้วสองหมื่นห้า
สองหมื่นห้าไม่ได้พี่
ต่อหมื่นหนึ่งไม่ได้เหรอปกติเดินซื้อน่าจะไม่ถึงหรอกมั้ง
พระสวยอ่ะ แบบอันนี้สวยจริงพี่
สวยจริงอ่ะ
สวยหายากเลย อืม
อืม
ขยับให้อีกหน่อยแล้วกันพี่
ขยับอีกหน่อยเหรอ
ครับ
สองหมื่นห้าผมว่ามีเหตุผลแล้วนะถ้าสามหมื่นห้านี่ซื้อไปแบบเข้าลังอ่ะเออประมาณนั้นอ่ะ
อืม อ่า
ซื้อไปอยู่ลังกึกเลยอ่ะไม่ไหวอ่ะ เอาสองหมื่นเจ็ดได้ไหมผมเพิ่มให้อีกสองพัน
เอาอย่างนี้เอาได้เสียเลยเอาขอสามหมื่นแล้วกันนะ สามหมื่นพี่
จาแน่อย่าให้ถึงสามดิ
พี่
ผมไม่ใส่ตลับอีกใบนี่ไม่น่าจะได้เอาจริงอันนี้ปิดนะ
พระสวยพี่
อันนี้อ่ะปิดจริงราคานี้ปกติเราซื้อกันโอ้โหรู้กันอยู่ราคาแต่ว่า
ครับพี่
อันนี้ได้สวยจริงเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะครับ
ครับ
อ่ะให้แบบได้เสียให้จบคำเดียว
อืม
ยี่แปด
ยี่แปดมันจะไม่ ไม่สมน้ำสมเนื้อพี่เอาเอา
โอ้
สามหมื่นแล้วกันพี่
สามหมื่นมันเอาให้ยี่แปดเลยกันมันไม่ต้องดึงหรอกเพราะว่าพระฟอร์มนี้เราก็ เออผมยอมตรงที่ว่ากระไหลเต็มไงแต่ว่าผมก็ให้ปกติผมซื้อฟอร์มนี้ยี่ห้ายี่
ได้สวย
ยี่สามยี่ห้าไม่เกินหรอก
อืม อันนี้สวยจริงพี่
อันนี้ได้กระไหล
สภาพนี้หายากเลย
ก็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 ปิดแล้วอ่ะ ยี่แปดนี่ปิดมาก
ขอสามสิบเถอะ
แบ่งกัน
นะ
การแอร์เดินซื้อไม่ถึงหรอกเอาจริงแต่แต่อันนั้นก็อยู่ที่ว่ามุมใครมุมมันแต่สำหรับผมนี่ผมคิดว่าราคาเนี้ย
ครับพี่
สมเหตุสมผลมากแล้วซื้อดีด้วย
ขอน้องเลยนะค่าค่าน้ำมัน อันนี้
อันนั้นพันห้าร้อยนะ เออโอเคป่ะ
เออคืออันนี้ไปซื้อมาตั้งตั้งไกลเพิ่งงานประกวด
อันนี้ซื้อแบบเบียดเลยมันล้นแล้วมันจะล้นเลยแล้วเพราะขายเนี้ยขายสามหมื่นนิดๆอ่ะ
นั่นแหละขอขอสามสามสิบนั้น
สามสิบเลยอาจารย์
ครับพี่
เออ
สวยจริงพี่สวยจริง
อ่ะ โอเค สาม หมื่นนี้ยังไงก็ขอต่อยี่สิบเก้าแล้วกันซื้อเลย ราคานี้ไม่ต้องอะไรละ เดี๋ยวโอนให้เลย สองหมื่นเก้าแล้วกันผมขายสามสิบนิดอะ
ขอห้าร้อย
ยี่สิบเก้าห้า
อ่าครับพี่
สองหมื่นเก้าห้าร้อย
ครับพี่
โอเคจบ
ครับพี่
เรียบร้อยไม่ต้องอะไรเลย
อ่า
นี่ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูนะว่าสวยแค่ไหนนะ
ครับพี่
อ่าที่ผมฟิตนี่เพราะว่ากระไหลเต็มนะจริงๆ
ได้ครับพี่
อันนี้เป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับสองสี่เจ็ด สองสี่เจ็ดแปดนะครับเป็นเหรียญหายากเหรียญหนึ่งนะ
ครับ
อ่าโอเค
หายาก
ขอบคุณมากเดี๋ยวผมให้โอเคครับขอบคุณครับผม
ครับพี่ ครับพี่ขอบคุณครับ
พี่อาร์สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีบอย
เฮ้ยมาด้วยเหรอปกติ
ได้ของเยอะไหมวันนี้
ไม่ปกติอยู่ในวันทิพย์ไม่ใช่เหรอ
ก็มาบ้างมาเดินทุกวันแหละ
มาบ้าง เฮ้ยนี่ผมได้เนี่ยอาปาเช่นี่
ได้ของเยอะไหมไหนดูหน่อย
ผมได้อาปาเช่ไง
โอ้ยสวยดีน่ารักดีเตารีดเล็ก
เราดิ้นเล็กเป็นหน้างานอ่า
หน้าแหงน ผมก็มีอย่างเงี้ยผมมีเตารีดใหญ่อะบอยเอาป่ะ
เอามาดูดิพี่อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
เออ ผมมีนะเนี่ย
อันนี้เราเรียกเอเหรอ
เตารีดใหญ่ ใหญ่เอ
เราเรียกใหญ่เอ
ปีศูนย์ห้า
หัวส่องหน่อยนะครับ นามที่อามานี่ก็คือสายตรงเลยนะสายตรงมุดอ้วนเลยนะเนี่ย เอาเท่าไหร่ลูกพี่
กับบอยนะเอาบางๆเลยเอาสามแสนพอ
สามแสน
ใช่
สามแสนไม่บางพี่
สวยมาก
เอาแบบว่าได้เสียผมซื้อนะราคาผมต่อนี่ผมซื้อจริงๆเอาสองแสนห้า
โอ้ย
สองแสนห้าผมซื้อ
ไม่น่าได้มั้งน้อง
แบ่งผมเถอะ โอ้ย
ขาสวย
ชั่วโมงนี้พี่ซื้อก็ไม่ใช่ว่าจะขายได้เลย
จมูกโด่ง
โอ้ ดาราเกาหลีมายืนดูผมอีกมาตอนไหนพี่สวัสดีครับผมโอ้ไม่เห็นนะเนี่ย ไหนเนี่ย
เอาแบบได้เลยนะ บางๆเลยบวกกำไรประมาณห้าพันไม่เกินหมื่นนี่เอาสองแสนเจ็ด
นะ
ได้กับไม่ได้คำเดียวเลย ถ้าไม่ได้ก็ใส่ถุงกลับมา
โอ้ต้อง
ถ้าได้ก็จัดไป
ต่อ ต่อสองแสนห้าเอาสองแสนเจ็ดเอากลางๆสองหกไม่ได้เหรอ
สองเจ็ดคำเดียวเลยบอยแบ่งเลย
วันนี้ทำไมซื้อผ้าแพงจังมา
ไม่แพงพระสวยเตารีดเอ เมื่อก่อนเป็นล้าน แปดเก้าแสนต้องมีฟอร์มนี้
สองหกห้าไม่ได้เหรอ
สองเจ็ดเชื่อพี่เหรอมีกำไรไม่แพงหรอก
สองแสนเจ็ดหมื่น
สองแสนเจ็ดหมื่น
ผมจบให้แล้วกัน
จัดไปดิ
รู้เรื่องอ่านี่ เดี๋ยวผมจ่ายเงินสดแล้วกันพี่เอาเงินสดมา แป๊บนึงนะครับ จ่ายตังสด อันนี้ผมจ่ายไปสองแสนก่อน
ได้
อีกเจ็ดหมื่นโอน
โอเครู้เรื่อง
รู้เรื่องน้ำก่อนได้
ไม่เป็นไรรู้แล้ว
ต่อพี่อาร์มขอบคุณมากครับ
ได้ขอบคุณครับ
เลยครับ
ขอบคุณครับซื้อจริงซื้อดี
ของไงของจริง
บอยพระแท้
ไม่ต้องพูดเยอะนี่ จบ อ่าวันนี้ก็มีพี่ตั้มพี่ตั้มสี่หกนะครับเดี๋ยวพามาแบ่งปัน
ครับผม
ไม่รู้ว่าจะได้ซื้อหรือเปล่านะผมตั้งกล้องไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่ามาหาผมไม่พลาดหรอกมา
ต้องได้ซื้อต้องได้ซื้อนี่
ผมขอดูหน่อยครับเป็นเหรียญ
ปูทิมปูทิมปูทิม
เจริญพรนะครับ
กรรมการ
เป็นกรรมการสี่ร้อยเหรียญนะครับ
ประมาณหายากหายากตะกั่ว
อ่า
ตอกโคตรชัดเจน
ตะกั่วได้ใสแพงเลยใช่ปะ
ใสๆแพงเลยครับใสๆนี่แบบ มือดีๆสามสิบกว่าเลยนะ พระเปล่านะ
ใช่ อันนี้เป็นตลับเพชรเหรอพี่
ตลับเพชรห้าตังค์เกือบบาท
เปิดเท่าไหร่ครับโหดูง่าย
มามือใหญ่ต้องตีสามแสนแล้ว
เอาสามแสนเหรอพี่
<laughs>
ไม่ได้มือใหญ่เอาไปให้ไปต่อไปต่อราคาไปต่อด้วยดิ
อ๋อโอเค
นี่นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะถ้าจบนะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคลิปนี้คงได้ลง
สวยแน่นอนการันตีเลือกไม่ผิดหรอก
เอายี่ห้า
มาขายถูกคน
ต่อไม่น่าเกลียดหรอกต่อต่อแบบทำคลิปเลยต่อแบบในคลิปเนี่ยไม่ไม่นี่อยู่แล้ว
ยี่สิบห้ามันเบาไปหรือเปล่าพี่ พระสวยๆนี่พระเปล่าราคาพระเปล่าที่ต่อเนี่ยคือเราคุยกันเรื่องพระเปล่าใช่ไหมไม่เอาตลับใช่ไหมอ๋อเหรอ
ตลับเพชร เอาตลับด้วยดิโอ้
ยี่แปดนะยี่แปดยี่แปด
โหยี่แปดเหรอพี่ยี่แปดผมขายไม่ถึงถ้าชั่วโมงนี้นะถ้าผมไปไปต่อไงไปขายต่อ
ผมว่าตลับทำใหม่จริงๆนี่ผมลูกนี้ไม่เกือบแสนเลยเนี่ย ห้าตังบาทหนึ่ง
ลูกนี้ถ้าทำใหม่ผมว่ามีใช่เม็ดเพชรเม็ดใหญ่ด้วยนะ
อืม ห้าตัง
แล้วทองแพงด้วยทุกวันนี้อ่า
ทองบาทหนึ่งห้าหมื่น
ยี่แปดเหรอพี่
อืม
แปดไม่ไหวดิ ขอได้เหอะได้มาแล้วไม่อยากให้กลับแบบนี่อยากให้เอาตังค์กลับไปด้วยเออผมได้พาพี่ได้ตังค์วินวิน
อืม
แต่สวยจริง
ขยับหน่อยขยับหน่อยขยับหน่อยอยากขายถือไว้เนี่ยรอเลยนะเนี่ยตอนแรกตั้งใจจะ
ส่องแล้ว
บุกเข้าไปหาที่บ้านเลยรอลูกพี่หน่อยดีกว่า
นี่แหละไปแล้ว
เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าซื้อ
มานี่ก็เหมือนกัน
ซื้อมันต้องขายใครแบบนี้
ซื้ออยู่แล้ว ใช่
แบบนี้
เอา เอางั้นพี่ ยี่ห้าห้า เพิ่มไปห้าพัน
ยี่สิบเจ็ดแล้ว
โอ้ยี่สิบเจ็ดอีก ขยับให้แล้ว สองแสนเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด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 
แต่ก็อยากได้จริงๆนะ
มันหาไม่ยากมันหาไม่ง่ายนะ
ทั้งสองคนด้วยเนาะ
สองโค้ดพอชัดเจนเก้าชัดเจนแบบนี้หนังสือลงชัดเจนที่สุดแล้ว กรรมการ
คำเดียวพี่ให้ได้ซื้อเลยอ่ะมาได้ซื้อแล้วจะซื้อจริงๆแล้ว เอาแบบคือคือปล่อยผ่านไม่ได้ครับนะ
เอาละ
สี่ร้อยองค์นะ
เสร็จผมแล้วอย่างนี้แล้วปล่อยผ่านไม่ได้เสร็จผมแล้ว
ปล่อยผ่านไม่ได้ ขอแล้วกันพี่ยี่สิบหกแล้วกันไม่ต้องอะไรมากแล้วสองแสนหกผมซื้อ ซื้อแล้วเก็บไว้มีตลับเนี่ยตลับนี้ก็แปดหมื่นกว่าบาทแล้ว
อืม
ก็จะตกท้ายอยู่กันให้มีกำไรบ้างเถอะเดี๋ยวไปไปนิดๆผมขายไม่ถึงสามหรอก
ไอ้ตรงขายเนี่ยฝีมือพี่อยู่แล้วไม่เป็นไร
ไม่คือคือตอนนี้คือกะว่าผมจะเก็บปูทิมด้วย
อืม
เออคือตรงๆเลย คืออยากเก็บถ้าไปขายนี่ผมคงขายไม่ได้หรอกชั่วโมงเนี้ยไม่ใช่สายด้วยเราขายแบบหน้ากว้างไม่ได้นี่หรอก
อืม
ถ้าขายหลักหมื่นเอาไว้ไว้ได้อยู่ชั่วโมงนี้นะ ถ้าหลักแสนอย่างเงี้ยต้องหาโอ้คนก็กว่าจะลงทุน
อืม
แต่นี่ผมจะเก็บอยู่แล้วก็เหมือนที่บอกอ่ะ ปูทิมเนี่ยผมจะเก็บไว้ช่วงนี้ช้อนซื้อ
ได้โอเคพี่บอยรู้เรื่องยี่สิบหก
ยี่สิบหกสองหกจบขอบคุณมากพี่ชายที่มาส่งขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณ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 ครับ
นี่นะฮะจบดิวนะครับพี่ตั้ม
อืม
หรือจริงพี่พี่การันตีหน่อยครับ
พอ
นักฟุตบอลพี่บอยท่าประจันนี่
การันตีนะ
ที่เล่นกองอะไรนะ
กองหน้ากองหน้ากองหน้าหลังๆเป็นกองหน้าแล้วแต่ก่อนจับชายเล่นได้ทุกที่
กองหน้าใช่ไหมโอ้โห นะ
หลังแล้วกองหน้าแล้ว
วันนี้อยู่แล้วนะครับ
กองหน้ากองหน้า
คมคมคมจัดคมจัด
ครับเดี๋ยวเผื่อได้อะไรทางพี่เดี๋ยวเก็บไว้ให้
ผมโอนให้ผมสแกนให้นะพี่โอเคครับขอบคุณมากครับพี่ด้ามสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ได้ครับรู้เรื่องครับ
เฮ้ยพี่
อ้าว
พี่วานสวัสดีครับพี่
สวัสดีเป็นไรอะหลัง
โอ้ย รถชนนะดิพี่
ฮะทำไมเป็นอย่างเงี้ยมาสภาพไหนเนี่ย
โอ้รถ รถชนนะ
เฮ้ยเจ็บเยอะโอ้โหเป็นไรบ้างวะเนี่ย
ไม่ต้อง
รถเป็นไร
รถ
รถชน
ใช่พี่รถชน
มีอะไรแล้วมีอะไรให้รับใช้วันนี้
วันนี้มีมีพระมาองค์หนึ่งอะพี่รู้เป็นหลวงพ่ออีแต่ว่าผมไม่รู้ราคาเลย เลยมาไว้ใจพี่เลยเนี่ยไว้ใจพี่เลยอยากรู้ว่ามันได้เท่าไหร่ไม่ชัวร์ราคาไง
หลวงพ่ออีเหรอ เลยขับรถยังไงรถลงรถล้มมาเนี่ย อันนี้เป็นปู่อีปีหนึ่งหนึ่ง
ปีหนึ่งหนึ่งเหรอพี่
เป็นปู่ทิมเสก
หลวงปู่ทิมเสก
ใช่ ใช่ราคายังไม่ได้สูงหรอก ปีหนึ่งหนึ่งอันนี้ตั้งไว้ประมาณนั่นแหละ
อืม โอ้เอาตรงๆเลยนะพี่ไม่รู้ราคาเลย
ไม่รู้เลย
ใช่พี่แบบวัดวัดดวงเลย
อันนี้อ่าพูดตรงๆแล้วกันก็มาแบบโอ้โหสภาพนี้
โอ้เละเละเลยพี่
อ่ะ เป็นเนื้อนาค
เนื้อนาค
ปีหนึ่งหนึ่งเป็นเนื้อนาค
อืม
ค่าขายกันอยู่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณเอาราคาจริงๆตรงไปตรงมา
ครับ
สี่หมื่นถึงห้าหมื่นไม่เกิน
อืม
ราคาขายนะสี่หมื่นสี่หมื่นห้าหมื่นประมาณนี้
ครับ อืม
ถ้าพี่ซื้อพี่จะซื้ออยู่ประมาณสักสี่หมื่นขายได้สี่หมื่นห้าไวๆ
อ่า
ได้ไหม
ได้ได้อยู่แล้วพี่ผมรีบใช้ตังค์ด้วยรถล้มไง
เออแล้วไปรถล้มไปเป็นไงรถล้มมันจะไงวะเนี่ยพังเลยมึงเนี่ย
โอ้โหมันเขาบอกเขามองไม่เห็นนะนะพี่โอ้โหเจ็บเลยนี่เจ็บฟรีเลย
เหรอ
ใช่พี่เนี่ยต้องรีบใช้ตังค์ก็เลยมีองค์เหลือองค์เดียวแล้วที่บ้านเอามาวัดดวงเลยว่าต้องมีราคาแหละอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่รู้ไงพี่
ก็ดีนะพระที่บ้านถือว่ามีเก็บพระดีอยู่แต่ว่า
ใช่
พี่บอกเลยว่าพระองค์นี้ก็จะ เป็นเนื้อนาคปีหนึ่งหนึ่งแต่มันจะขัดขัด
อื
ขัดไอ้นี่เกินไปขัดจนสึกออกสึกเยอะเกิน
ม ครับ
เออสี่หมื่นแล้วกันพี่ถือว่าพี่ช่วยกันไป
โอ้ได้เลยพี่ผมไว้ใจพี่เลย
อ่าโอเคเดี๋ยวพี่โอนให้โอเคแป๊บ
ได้ครับพี่ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ามานั่งก่อนมานั่งก่อนโอเคโอเค
ได้ครับได้ครับ
มาไกลแล้วเนี่ย